ฮัลโหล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 สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าปกติตอนเช้าสามีกลับมาแล้วจ้า My husband hello My husband เน come back from hospital today one hour ago very happy very ไปแฮปปี้คิดถึงเมียมิสไวท์ฮิมมิสซี่ไวท์คลิ้งดิงดองบิ๊กคัสฮิเอลโอ้แฮปตะเกียบยกยับยกยับแฮปซัมซิงคามินเฮดว้าว อีม okay. really ีสอีมวยคันแบกโรงพยาบาลเองทุกอย่ิงโอเคหมดมิว Yes Yes everything fine เขาไม่รู้ว่าร้ว่าอลไรบ้าง s ี่คิดเ e c าะฉันมีอางมากๆนสวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสามีกลับมาแล้วดีใจมากๆเลยจ้ะสวัสดีตอนเช้าเนอ ไม่งั้นแมวอยู่คนเดียวไม่เคย say hello แล้ตอนเช้า I say I say a l o n e I ี่ and t n e y w talk with friends ก็ปี่จ้ะกลับมาดีใจมาก you everything okay yes รูด10กิโล no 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 i g e t s a mm hmm. s a เลย joking ลูดไม่ไป2กิโล2 3กิโล okay แบบน อยู่โรงพยาบาลเจอที่รักจา๋าสงสัยไอซ์ทอกไทยอยู่รูดจึงรีดไปกินมีจ๋าเออเคี่เาขาเรียกอะไรนะเดี๋ยวกิโลกนเวหายไปสามสี่กิโลเจอที่รักจา๋า Oh, I'm Really happy. Everything okay? In the hospital. Yes, yes, Tell people what happened. Everything fine in hospital. They're really. Yeah. Really kind people. Mm -hmm. Working there, and, and the only thing you can say, hospital food is, is made because you uh, have an operation and yeah. you need to have special food. See sí. it's. รู้ใช่ใช่ a s, uh <S, <S, yeah. <S t e say ให Miss เล่าเล่า food in home วัยวัย叮叮咚 make food เข like หนูแมว food เจ่ะชอบอาหารเมียจะ like my food เว้ยเราไม่ว่า make more bed เดียวเนาะ more strong แล้ว hospital เลย no speed, no, no, no taste นี่ No no, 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 chili. no, chili, no, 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 Ma no, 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 e cheese. Ah, no, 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 cheese no, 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 è no, Parmigiano. <laughs> uh, parmigiano and <laughs> cheese. no, è che no, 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 Yeah. no, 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 uh important to stay good, but uh, now you stay home cool right? yeah, yeah. Yeah. now uh, come back home uh, everything okay everything perfect <laughs> everything perfect come For now yes everything perfect but mm. yeah, now come go, two, go exercise two weeks of uh, mm. rehabilitation uh, mm. hard work okay <laughs> <laughs> Look, uh, เดี๋ยวไปออกกําลังกายจะที่รักจาตอนนี้กลับมาบ้านแล้วแมวก็ดีใจจะได้ไม่ต้องนอนคนเดียวไอเซหน,น้าไว้นซิลีพฟโลนแฮ่ไมเืไม่ต้องนอนกอดตุ๊กตาคนเดียวแล้วนะสามีกลับมาแล้วจ้ะโหดีใจมากขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนทุก,ทกจ่าแซง n ิ y มาเลยยูคอมแบกโอมแมวลิซิงเตกูดขอบขอบคุณสาม,มีมาอยู่เป็นเพื่อนแล้วไม่ต้องอยู่คนเดียวจ้ะไอเซไอโนสลีฟโฮสบามเพื่ออะไรโฮสอยู่ลิลบีลิลบ t บามเพื่ออะไรไม่ต้องนอนกอดตุ๊กตาคนเดียวจ้ะที่รักจ่ะมีสาม,มีมาแล้วดีใจมากๆ I say you come a n no eat alone you can eat together yeah uh? of course okay เดี๋ยวแมวจะไปตัดหญ้าจะ I say I จะ I go uh crop a n d c r a s yes. s yes solid ตอนนี้แมวก็มีเนี่ยจะไม่มีอะไรเยอะจะที่รักจ้าอะโวคาโด a n en egg พอสามีไม่อยู่ก็ทานทานที่มีนะ aspen no stay home below eat w a t e r e l A little bit apple จ้า แล้วเค้กดซังที่แมวทำไว้จ้ะ I say I make food I make กดสัง because I know after you go ลดไปได้เลยทำกดซังเอาไว้เดี๋ยวสามีไปโรงพยาบาล l ยู่ t อน a ิ t h a n เ you. ไอ okay. <Thank> ้สามีทานเนี่ยเข็งมาทานจนจนเพื่อนอร่อย <c oughs> สามีคิดถึงเมียหิว เตนมออยากจะอ้วนกลับมาบ้านเดี๋ยวก็อ้วนเหมือนเดิมเหมือนยูคอแบกโฮมอจะยูโกออฟโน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 เบสต์ต้นิชตเล็กเนี่ยบังคับให้ทานอาหารหนูแมวชอบทานกับข้าวจ้ะแชร์ไลฟ์ใช่ไหสามีชอบทาน เมียชอบทำกับข้าว mm hmm. เดี๋ยวไข่ป้อนสามียังใส่ไม่ได้กินไข่หลายวันอยู่ลงบางก่ะไม่มีโปรตีนให้กินแต่ขนมปัง,งกับกับชีสไม่เซลล์ลด้เลยนุงกีอยู่เองอริกชีสเจเบรก อย่าให้สามีครึ่งลูกไม่เลิก No thank you. Little bit. No and no. No? no and no. อราอหลบนายไม่เอากินคนเดียวโอ้ยขอโทษติงคืนเลิกอีกแล้ว <c oughs> อาเซ็กเจอเรียกิน <c oughs> สามีบอกว่าไม่ก็ไม่เนี่าเจอเพื่อนจอ๋จาโวกัสตัวนี้นลูกเบลอเลยเนะนี <c oughs> ่ยหวาน I have eat one you give me one มีเพื่อนมาทานนะอ,อร่อยมาก,กอยากจัาม,ม,มาทานก็จะตอนเช้า,านะ <mile inside> <to skin aaS recuper ates> really happy yes yes you want to go make something yeah I need to go and make s o สามีไปทำงานคนจะที่รากจ๋า say hello มเล yes yes hello everybody have a good day okay thank you m o move after i g t ้องทมีสามีกลับมาและดีใจมากๆจ้ะ i อ้แช h a p p แ y o ป c o ค e ม a c k h o มาตอนนี้หนูแมวไม่ได้อยู่คนเดียวจ้ะที่รักจัดมากินไข่กันนะอืมอมกินมามดจับจุ๊บจับจุ๊บจับไม่เป็นลายจะมือสะอาดจ้ะแมวล้างมันเรียบร้อยกินก็เหมือนเด็กกันนาะ หนูแมวสามีต้องเช็คจะทำทุระ ICU เช็คจริงจริงแก่คนมาทานแล้วเปิ้นกันจะที่รับจาาเดี๋ดยวแมวต้องคงไปตัดจ้างานเยอะไม่ดดแดดต้องรีบตัด เพราะมันม <ort. i mustache> okay. ีสวนสองภาคจ้ะคอนโดเพราะไม่มีใครตัดจ้ะตัดคนเดียวเขาเรียกว่าไปทำงานมูลนิธิมูลนิธิสงเคาะไปจัดย้า้เขาเจ้าที่รักจยาเขาแชร go work for free cross and class no man no son no community work มูนิตีคุณมูเนี่ยโอ้ใชคุณมูนมูนิธีแมวหนูแมวโอ้แก่คุณมูนิตีคาซาคุณเอาค่ะเสโหมสกาลัสไปที่พีเปิลวอร์ดทุกทีทุกทีแม่แม่ช่วยเขาเจอที่รักจ้ะฮัลโหไม่มีใครเขาทำจ้ะโลก แมวมาอยู่ใหมๆห่ๆมีแต่ขยะหญ้าขึ้นทั่วมัวตอนนี้สวยมากเลยเจ้าชิลับแมวก็ไปตัดหญ้าขุดดินปลูกผักแล้วเขาก็ขึ้นมาสวยจ้ะเดี๋ยวแมวจะโชว์ให้ดูนะโชว์ชิลนิดชิลนิดหน้าร้อนนะจ้ะว่าแมวเอาอะไรไปปลูกบ้างนะว่าหนูแมวเอาอะไรไปปลูกบ้างหลังบ้านก็ปลูกผักจ้ะ หน้าบ้านก็ปลูกต้นไม้แมวทําหมดจะทําคนเดียวสามีก็ช่วยตัดหญ้าบ้างอะไรบ้าง I say I make a loan you hate me for before I of course got us but now we're together ตอนสามีลงช่วยตัดหญา้าให้คุณหมูแมวต้องตัดเองแล้วหญ้าท่วมหัว,หวเดินไม่ได้ เซทูมาคลาสเวลีลองอันนี้จะคลอดโอเคจ้ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวมเอาไปสัตว์ยากกันเนาะเดี๋ยวดูว่าทําอะไรขอให้มีความสุขในวันนี้จ้ยนะเพื่อนๆจ๋ารักเพื่อนๆทุกๆคนจ้ะพสดีจ้าบายบายรักเพื่อนๆทุกๆคนจ้ะ m o r n i n g g o o g m o r n i n g เอ่อ everybody's a y good today, happy, enjoy ไฮปปี้เดย์สวัสดีค่ะเ,เพื่อนๆจ้า mm hmm. รักเพื่อนทุกคนจ้ะ mm hmm.